ไงครับ อีกแล้วครับ กับเกม Smartphone Tycoon นะครับ ถามว่าทำไมผมย้อนกลับมาเล่นนะครับ อืม คนดูเยอะดีครับ แล้วพอผมไม่ลงเกมนี้ไม่มีคนดูเลย เออ <laughs> โคตรโคตรเศร้า เออ วันนี้ผมจะไม่ได้มาสร้างบริษัทให้มันยิ่งใหญ่นะ แต่ผมจะยิ่งใหญ่ตั้งแต่เริ่มเลย เออ คือเราจะเล่นหมด อ่า ของไม่จำกัดครับ โดยโดยบริษัทนี้ตั้งชื่อว่า UFone เออ เออ คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว สตาร์ทเกมไปเลย คือต้องบอกว่าบริษัทที่ทำก่อนนั้นเนี่ย มันไม่เคยประสบความสำเร็จในด้าน อ่า ในด้านการเล่นนานๆอ่ะ คือเล่นไปนานๆมันเบื่อเว้ย เข้าใจป่ะ คือมันเบื่อ แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่เราเบื่อมากๆเนี่ย เราก็เลยต้องการ พอเบื่อ เออ ผมก็อยากรู้ว่า มันต้องยังไง มันจะพูดยังไง เบื่อ พอเบื่อเราก็ขี้เกียจอ่ะ เออ ขี้เกียจเล่น พอขี้เกียจเล่นปุ๊บ บริษัทเราก็ทำได้แค่นั้น จบแค่นั้น แต่วันเนี้ย ผมจะมาลอง ลองบริษัทใหญ่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะผลิตบริอ่า โทรศัพท์ได้ดีแค่ไหน เออ น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill เนี่ยมันต้องคอยอัพทีละอันทีละอันนะ แม่งเสียเวลามาก ก็อัพไปเรื่อยๆแล้วกัน อัพไปยาวๆ เออ มันอัพได้ทีละสองนี่หว่า โอเคงั้นมันอัพได้หมดเลยนะ ผมลืมลืมแต่มันต้องทีละขั้นเนี่ย โอเค ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เราลองผมอัพบริษัทเต็มก่อนแล้วค่อยตัดมาให้ดูดีกว่านะครับ ว้าโคตรเยอะเลยอ่ะ โอ้โห ปวดมือแล้วเนี่ย เอาแล้วเต็มแล้ว เหลือไหนเนี่ย เต็มยัง โอ้โห ยัง ยังไม่เหลือกล้อง แบตเตอรี่ แล้วก็โฆษณาโอ้ย ยังเหลืออยู่อีกเหรอ แบตเตอรี่ของเราแค่ยี่สิบพอนะ แม่งจะเกินไปแล้ว <laughs> เวลยี่สิบแล้วยังยังไม่ผ่านอีกอะแบตเตอรี่อ่ะ โอ้โห เกินไป เกินไปนะ อาร์ พี แล้วพอละ ไม่เอาแล้วพอ ปวดมือมาก เออ ที่ผมยังไม่ได้จ้างพนักงานด้วยเนี่ย โอ้โห อัพบริษัทก่อนเลยครับ เอาไป เอาให้มันใหญ่ที่สุด อ่าฮะ What อะไรกันเนี่ย อีกแล้ววะลืมละ ข้างไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่ไม่ได้จ้างพนักงานอะไรเนี่ยนะนะ ปั๊บ หัวฟิใหญ่มากครับโอ้ยสุดแล้วโอเคต่อไปก็ ตั้งชื่อระบบเราเองก่อนเราจะคิดค้นระบบของเราเองนะครับชื่อว่า Y phone นะครับ นี่ สร้างไปเลย เออสร้างไปแต่พนักงานเรายังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะจ้างจ้างพนักงานนี่ ซึ่งมีแค่สิบสี่คนเลยจ้างทั้งหมดก่อนนะครับปั๊บปั๊บตอนนี้มีแค่สิบสี่คนนะจ้างไปก่อนทั้งหมดเลยครับ ช่วงนี้คนตกงานเยอะนะครับเราต้องรับสมัครเข้าทุกคนเลย โอเคสิบสี่คนก็น่าจะให้เราทำอ่า โอ เอส ของเราได้สักนิดหนึ่งอะ ไม่ไม่มากก็น้อยครับโอเคปล่อยก็ทำไปปล่อยก็ทำไประหว่างที่เขากำลังคิดระบบปฏิบัติการระบบปฏิบัติการใหม่ของเราเราก็อัพแบตเตอรี่กับ marketing ไปพังนะครับ สามารถจ้างพนักงานใหม่ได้ยังเลย ไม่ไม่ไม่สามคนจ้างไป จ้างเลย โอเค แบตเตอรี่เต็มแล้วโอเค เดี๋ยว marketing เดี๋ยวละ สามสิบแล้ว สามสิบยังไม่ตันอีกก็ไม่รู้จะว่าอะไรตันเถอะตันนะ ตันนะคะ โอ้โหมันไม่ตัน เฮ้ยไอเนี่ยจะเกิดเราเข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ขยับให้เลยนี่หว่าเนี่ยเออ โอ้เสียเวลาตั้งนานนานนานเนี่ย รอไปก่อนฮะ ใกล้เสร็จแล้วฮะอีกห้าสิบ กว่าเอง โอเคเสร็จ โอเคเราได้แล้วครับระบบปฏิบัติปฏิระบบปฏิบัติการใหม่ของบริษัทเราเองนะครับ แถมเราจ้างพนักงานเพิ่มได้อีกแปดคนนะครับ จ้างเลยจ้างให้หมดนะครับจะได้ผลิตเร็วๆนะ ปุ๊บ ถ้าเกิดบริษัทเต็มแล้วค่อยฟังคัดอีกทีครับใครความสามารถไม่ถึงค่อยคัดออกนะ ตอนนี้รับหมดรับหมดเออ โอเค โอ เอส ของเราเนี่ย โอ้โหมันมีอัปเกรด โอ เอส ด้วยนะ เฮ้ย จัดไปดิ เราต้อง ดูแรงของแต่ละระบบปฏิบัติการนะครับ ของเรานี้หลาสุดเลยป่ะ อัปเกรดดิ อัปเกรดเลย เป็นความลับสิครับ เออ เราอยากให้ใครรู้ เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เออ อัปเกรด ผมขออัปเกรดด้วยแล้วกันจะได้แบบทีเดียวแบบ โคตร โคตรแรง โคตรเทพอะ โอ้ my god อัปเกรดทีนี่ล่อไป สามพัน ลองเหงือกแค่เหงือกบอกเลย จ้างเพิ่มจ้างเพิ่มนะครับ เอ้า เต็มเหรอ อุ้ย เต็มเฉย นี่บริษัทขนาดใหญ่ยาวใหญ่ยาวใหญ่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 ขนาดนี้ ยังเต็มเหรอ อุ้ยเนี่ยพื้นที่ยังมีอยู่เลยนะ อุ้ย เต็มได้ไงครับ โอ้ย นี่จากพันล้านนะ พนักงานแม่งแดกเงินเดือนไปฟรีๆเนี่ย ระหว่างทำ ระบบเนี่ย โอ้โห <laughs> โอเค มาเริ่มสร้างเครื่องแรกได้แล้วครับ ของบริษัทนะครับ ตั้งชื่อว่า อ่า ยูโฟนะ ยี่ห้อหลักเลย H O N E นะ Info S วัน L L ไม่ไม่ ยูโฟน A plus นะครับ A plus A plus นะครับ ไป ว้าว มันมีให้เลือกเยอะมาก โอ้นี่เป็น iPad เลยนะ เฮ้ย นี่มันขนาด iPad เลยครับ เป็นเครื่องแรกเราทำ iPad ก่อนไหมล่ะ เออ น่าสนใจนะ ทำ iPad ก่อนเลย ถ้างั้นอะเครื่องแรกอะ iPad อืม ประมาณนี้ อ่า iPad ครับ ทำโทรศัพท์ก่อนดีกว่านะ โทรศัพท์ต้องมีอ่ะ เออ โทรศัพท์ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกันความใหญ่ครับ ความสูงก็ประมาณนี้เนาะ กำลังดีอยู่ถนัดมือ โอเค อันนี้เป็นปุ่ม ปุ่มตรงเนี้ย หน้าจอล็อกโฮม แบบไม่มีปุ่ม ไอ้ถ้าเกิดเราใส่สีตรงเนี้ย เนี่ยปุ๊บ ข้างหลังเนี่ยมันจะแต่งอะไรไม่ได้เลย กล้องคู่แล้วกัน ปุ๊บ โทษโทษ คือต้องบอกเลยว่าทำเงินไวมากนะครับ ไวจัดๆอ่ะ ก็คือแบบ บั๊กสี่ร้อยกว่าตัว เท่านั้นนะ เออ ถือว่าไม่เยอะมาก ห้าร้อยแล้ว <laughs> ดูทำกันไวมากครับ แป๊บๆนี่จะเสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อยไหม เรียบร้อย ตอนนี้กำลังลุมแก้บั๊กอยู่ครับ ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า แป๊บเดียวเอง เห็นปะ ดีอยู่ ดีอยู่ อยู่ไปเรื่อยๆครับ โหผมว่าต้องขายดีแน่ๆเลยวะ น่าจะแบบ สิบดาวอะ เออ น่าจะเครื่องแรกก็สิบดาวแล้วอะครับ ทั้งสี ทั้งฟิวเจอร์ต่างๆ ทั้งกล้องนะ เออ ผมว่าสิบดาว ต้องมีอะ ต้องมีอะ สิบดาวอะ เอาจริง แก้บั๊กจะหมดแล้ว เอ้ยหมดแล้วว่ะ ผมขอสักห้าสิบห้าสิบป่ะ เอ้ยไม่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ เราเล่นแบบ sandbox แล้วเราจะทำอะไรก็ได้เออ มาดู มาดู เป็นยังไงอะเป็นยังเอ้ยอะไรวะเนี่ย ราคามันสูงเกิน <laughs> คนแรกก็บอกมางั้นนะครับ คนที่สองก็บอกไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับมันยังไม่ทันสมัยเอ่อหมายถึงว่า เขาไม่แนะนำให้ซื้ออ่ะเออเอาง่ายๆนะส่วนคนที่สามเขาบอกว่าปุ่มเพิ่มเสียงอ่าเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงกับอ่าลดเสียงเนี่ยมันต่ำไปนะครับ ส่วนคนที่สี่นี่เขาบอกว่า มองไม่เห็นปุ่มโฮมเหรอ หุยได้คะแนนแค่หกเองทุเรศจัด โอเคไม่เป็นไร รุ่นแรกเราก็ลองของไปเรื่อยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขาดทุนก็นิดนึงอ่ะน่าจะโหเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะผมต้องโฆษณาหน่อยละ ทำการตลาดไปเยอะต้องต้องขายออกแล้วจังหวะเนี้ย ไปเอาให้หมด ซื้อไปเลยสามสิบเจ็ดล้าน นะครับในการซื้อโฆษณาไม่แพงไม่แพงสามสิบเจ็ดล้านเอง แต่ตรงนี้เราจะขายได้คืนแบบเป็น หูกำไรอ่ะเออป่ะ ไม่รู้อ่ะ แน่นอนอ่ะผมบอกเลยว่าแน่นอนอ่ะ ทำไม่เล่นไปนี่ ขนาดโหมด sandbox นี่มีเจ๊งได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> มีเจ๊งได้เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โห เราสามารถจ้างพนักงานเพิ่มได้ปะ ไม่ได้อะมันบอกว่า มันเต็มอ๋อเต็มนี่หว่า เราจ้างไว้ห้าสิบคน โอ้ยคนนี้ทำงานแย่ครับ ไล่ออกเลย คนไหนแย่ไล่ออกไล่ออกครับไล่ออก อุ้ยคนนี้ ได้อยู่นะ เรตติ้งไม่ไม่พอ น้อยไปเรตติ้งน้อยไม่เอาไม่เอา ต่ำกว่าห้าไม่เอาครับต่ำกว่าห้าไม่เอา โอเค ไม่เอาให้โอกาสคนอื่นเขาเข้ามานะครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ไม่เอานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ปลดไปครับ โหคนนี้แย่มาก ไม่เอานะ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ยคนนี้ทำงานดีนี่หว่า ขออนุญาตนะครับ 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 เฮ้ยต่ำกว่าห้าเราก็ไม่เอานี่หว่าลืมลืม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ป้าบ โหเงินเดือนแพงด้วยนะเมื่อกี้ Disarm ออกไปเลยครับ Disarm ไม่ใช่ หมายถึงว่าไล่ออกไปเลยครับ ปุ๊บ โอเค สิบสองปี เรตติ้งแค่สี่ด้วยนะ โอ้โห แย่ แย่จุง โอเค หมดละ พนักงานเรา เราไปจ้างพนักงานใหม่ที่มีคุณสมบัตินะครับ อืม นี่ เอาไปเลย เอ๊ะ แล้วผมไล่ออกไปเยอะเลย ทำไมผมจ้างไม่ได้วะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไอ้นี่ก่อน ต้องออกเข้าใหม่ โอเค พอไล่พนักงานออกไปแล้วเงินเพิ่มขึ้นดีมากครับ <laughs> พนักงานมันอยู่กินเงินเดือน จ้างใหม่ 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 จ้างใหม่นะ โอเค เอาใหม่ครับ โอ้ ดูเรตติ้งอย่างเดียวครับ ตอนนี้ หกก็เอานะ แปด เก้าครับคนนี้ หมดแล้ว ทั้งหมดก็พอก่อนนะ เดี๋ยวเรามารอดูบทสรุปกันครับว่าเราขาดทุนหรือเปล่าครับกับเครื่องเครื่องนี้นะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะ เท่าทุนไหม เท่าทุนปะ ดูทรงแล้วอ่ะ น่าจะใช่นะครับ เราดูไปสักพักครับ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว นี่ครับ ลงทุนไปทั้งหมด เจ็ดสิบสอง นะ เจ็ดสิบสอง นะ จำไว้นะครับท่านผู้ชม เจ็ดสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ ดูซิว่าเราจะได้คืนถึงไหม แต่ผมก็จำทุนเดิมไม่ได้ว่าเรามีเท่าไหร่อ่ะ เออ ลืมจำ โทษที แต่โทรศัพท์รุ่นแรกเราสวยอยู่นะ ถือว่าดูดีครับในระดับหนึ่งนะครับ โอเค อุ้ยนี่ สามร้อยล้านแล้วนะ อุ้ย สามร้อย เกือบสามร้อยครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนนะครับ แล้วถ้าชอบนี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะมาสร้างกันต่อนะครับ ถ้าเกิดมียอดวิวที่ดีเนี่ย สัก ยี่สิบ คนขึ้นอ่ะ เออ ผมก็จะมาทำโทรศัพท์รุ่นต่อไปต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากลากันทุกครั้งก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครไงล่ะ บริษัทนี้จะต้องมีโทรศัพท์เจ๋งๆออกมาแน่นอนนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับวันนี้